ก่อนหน้านี้ที่มีการพูดถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์กับแม่จิ๋มพนิดาศิรยุทธโยธิน โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ตั้งข้อสงสัยว่าทั้งสองคนอาจไม่ใช่แม่ลูกกันนั้น ล่าสุดพี่ต่อยดายศพี่ชายของดาราสาวแตงโมโพสต์ภาพน้องสาววัยเด็ก ซึ่งก็เดาไม่ยากว่าต้องการจะสื่อถึงอะไร โดยก่อนหน้านี้มีประเด็นที่คนชื่อว่านางไพรัตน์ชัยมงกุฎอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นแม่ตัวจริงของแตงโม แต่เธอได้ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บและเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกทั้งน้องสาวนางไพรัตน์ยังเล่าด้วยว่าก่อนที่พี่สาวจะสิ้นใจ พี่สาวร้องคร่ำครวญว่าอยากจะเจอลูกสาวที่จากกันมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ลูกสาวยังเล็ก ซึ่งได้ตั้งชื่อลูกสาวเอาไว้ว่านางสาววันวิสาสุวรรณพรหรือน้องแตงโม ซึ่งพี่สาวเชื่อว่าคือแตงโมดารานักแสดงชื่อดัง ก่อนจะมีการเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆระหว่างแตงโมและนางอรทัยลูกสาวนางไพรัตน์ชัยมงกุฎซึ่งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ แตงโมลูกสาวของนางพนิดามีพ่อชื่อโสพลพัชรวีรพงศ์ทำงานโรงพิมพ์ตะวันออก ซึ่งนางพนิดาเลี้ยงดูจนถึงอายุสามขวบ ขณะที่แตงโมลูกสาวของนางไพรัตน์พ่อชื่อนายวีรศักดิ์อาชีพวิศวกร อยู่กับนางไพรัตน์จนถึงอายุสี่ขวบ ล่าสุดพี่ต่อยดายศเดชจบพี่ชายของแตงโมได้โพสต์ภาพในอดีตรัวๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พี่ต่อยและน้องสาวได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน อาทิงานวันเกิดซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา พี่ต่อยได้โพสต์ภาพวัยเด็กสองภาพ พร้อมทั้งระบุข้อความสั้นๆว่า My sis กระทั่งล่าสุดวันนี้พี่ต่อยดายศได้โพสต์ภาพอีกครั้งในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ซึ่งภาพนี้ไม่ได้มีข้อความอะไรมากมายเช่นกัน มีเพียงอีโมจิรูปหัวใจสีแดงดวงเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามแตงโมเคยโชว์ใบเกิด ซึ่งในใบเกิดแตงโมระบุชื่อมารดาคือนางพนิดาศิรยุทธโยธินอายุ ยี่สิบเก้า ปีในขณะนั้น บิดาชื่อนายโสพลพัชรวีรพงศ์อายุ สามสิบเก้า ปีในขณะนั้น โดยมีผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่นเขตพระโขนง เป็นนายทะเบียนผู้รับแจ้งการเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนดาราสาวจะเปลี่ยนชื่อจริงในภายหลัง ขณะที่แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมก็ได้ออกมาบอกว่าเรื่องแม่แตงโมตัวจริงเรื่องนี้เคยพูดตั้งแต่แตงโมยังมีชีวิตอยู่เพราะเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนแตงโมเป็นคนยืนยันว่าคนนี้แหละแม่ฉันแม่ฉันที่อยู่กับพ่อฉันคือคนนี้คนเดียวนอกนั้นแม่เลี้ยงไม่เกี่ยวล่าสุดนายอัจฉริยะให้สัมภาษณ์ขณะเข้าร้องเรียนที่กองบัญชาการสอบสวนกลางเรื่องแม่แตงโมตัวจริงว่าถามหน่อยแอนนาอยู่กับแม่ตอนท้องไหมแอนนาไปแก้เรื่องหวยทิพย์ก่อนดีกว่าอย่ามายุ่งกับผมเลยตอนนี้ไม่มีใครเห็นแม่ตอนท้องมีภาพไหม ตอนแม่ตั้งท้องแตงโม มีแต่ตอนที่อุ้มโตแล้ว ยืนยันว่าสิ่งที่พูดไม่ได้กดดันแม่ แต่ถ้าแม่เป็นคนตั้งท้องจริงเอาภาพมาให้ดูหน่อย ตอนตั้งท้องกับพ่อโสพลมีไหม ภาพนะไม่ต้องอย่างอื่น หรือตรวจ ดี เอ็น เอ ให้สิ้นสงสัยก็จบ มันไม่เกี่ยวกับแอนนา เอาเรื่องคดีหวยให้จบก่อนดีกว่า ก่อนที่จะมาพูดเรื่องนี้ ถ้าแม่ตรวจ ดี เอ็น เอ ก็จบ ไม่มีใครทำอะไรแม่ได้เลย เพราะแม่เป็นแม่ที่แท้จริง จะได้ไม่ต้องเป็นข้อครหาว่าเป็นลูกแม่ที่อุบลราชธานี มันอยู่ที่แม่ ตรวจใช้เวลาไม่นาน ถ้าเป็นแม่จริงรบกวนหน่อย จะได้มีผลทางแพ่งต่างๆด้วย